ไหน
YouTube เหรอ กรรมวิธีการปลูกขนุนนะคะ ใส่ถุงมือเอามีดคมๆมาหั่นหั่นหั่น
แล้วก็เอามือลูบ
หั่นลงไปอย่างนี้อย่างนี้เลย เนี่ย ใครเคยเห็นมั่ง มันทรมานมันลำบากนะปอกขนุนเนี่ยรู้เปล่า ปอกออกมาเสร็จมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ใส่ถุงถุงละยี่สิบบาท พรีออเดอร์ได้ ถุงละยี่สิบบาท
มันอยู่ไหนจ้าอยู่ตลาดหน้าร้านกล้วยทอดพี่น้องเจ้าเก่า
<laughs>
ขนาด กล้วยทอดอะมันทอด มันว่าพี่น้องเจ้าเก่ามันเดี๋ยวฟันออกละแหละ
พี่น้องกล้วยทอดนู่นค่ะ
นั่นร้านกล้วยทอด
เนี่ย อุดหนุนได้เจ้าดังในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะ เอ้ยไม่ใช่อำเภอดอยสะเก็ด
ตลาดสดดอยสะเก็ด
อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ <laughs> เจ้าเดิม
กล้วยทอดพี่น้องเจ้าเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถ่าย
กล้วยทอดพี่น้องเจ้าเดิม
ถ่ายกรรมวิธีการ ปอกขนุนเพนก่อนนะนะ ปอกปอกเสร็จแล้วก็ซับซับใช่ไหมเพน <laughs>
คนไป